มหัศจรรย์พลังแม่เหล็ก หน่วยการเรียนรู้ นิพจน์พีชคณิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง กรอบแนวคิดที่ใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาชั้นเรียนด้วยวิธีการแบบเปิด ตามแนวคิดของ เอ็น พระเซฟะ ดำเนินงานตามวงจรการศึกษาชั้นเรียน ร่วมกันวางแผนการจัดการเรียนรู้ ร่วมกันสังเกตการจัดการเรียนรู้ สะท้อนผลร่วมกัน จุดประสงค์ของแผน หนึ่ง นักเรียนสามารถวิเคราะห์และอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนกระดาษกับจำนวนแม่เหล็กที่ใช้ในการติด พร้อมทั้งเขียนแสดงความสัมพันธ์ดังกล่าว โดยใช้ตัวแปรแทนจำนวนกระดาษได้ สอง นักเรียนสามารถเขียนนิพจน์ระบุจำนวนแม่เหล็กที่ต้องใช้ในการติดภาพ สาม นักเรียนสามารถแก้ปัญหาโดยใช้การคำนวณเพื่อหาคำตอบ สี่ นักเรียนมีความสามารถในการตรวจสอบคำตอบอย่างมีเหตุผล และแสดงความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหา ลำดับการสอน สี่ ขั้น ตอนตามวิธีการแบบเปิด Open Approach ห้าสิบ นาที ช่วงที่ หนึ่ง สามสิบ นาที การเตรียมความพร้อมชั้นเรียน กิจกรรมบัตรภาพเชื่อมโยงครูแจกบัตรภาพภาพสิ่งต่างๆ นักเรียนหาคนที่มีภาพที่เกี่ยวข้อง เหมือนกันมารวมเป็นกลุ่มครูชวนพูดคุยสั้นๆ ว่าภาพเหล่านี้เกี่ยวข้องกับบทเรียนที่จะเรียนอย่างไร ขั้นนำเสนอสถานการณ์ปัญหาและคำสั่ง สิบ นาที ครูกล่าวทักทายนักเรียน ครูนำเสนอสถานการณ์ปัญหา ขั้นนักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง สิบ นาที นักเรียนคิดวิธีการหาจำนวนแม่เหล็กที่ติดอยู่บนกระดาษ ขั้นอภิปรายผลและเปรียบเทียบแนวคิดทั้งชั้นเรียน ห้า นาที ตัวแทนนักเรียนนำเสนอแนวคิดโดยอธิบายถึงวิธีการหาจำนวนแม่เหล็กที่ติดอยู่บนกระดาษ ขั้นสรุปบทเรียนจากการเชื่อมโยงแนวคิดของนักเรียนที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน ห้า นาที สรุปจากคำสั่งที่ หนึ่ง ถึงคำสั่งที่ สาม เมื่อมีรูปภาพ สาม รูปจะได้ สองคูณสามบวกสอง แม่เหล็ก เมื่อมีรูปภาพ สี่ รูปจะได้ สองคูณสี่บวกสอง แม่เหล็ก เมื่อมีรูปภาพ ยี่สิบแปด รูปจะได้ สองคูณยี่สิบแปดบวกสอง แม่เหล็ก ช่วงที่ สอง ยี่สิบ นาที ขั้นนำเสนอคำสั่งและนักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง สิบ นาที นักเรียนคิดวิธีการหาจำนวนแม่เหล็กที่ติดอยู่บนกระดาษ ขั้นอภิปรายผลและเปรียบเทียบแนวคิดทั้งชั้นเรียน ห้า นาที ตัวแทนนักเรียนนำเสนอแนวคิด โดยอธิบายถึงวิธีการหาจำนวนแม่เหล็กที่ติดอยู่บนกระดาษ ขั้นสรุปบทเรียนจากการเชื่อมโยงแนวคิดของนักเรียนที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน ห้า นาที สรุปจากคำสั่งที่ สี่ สองคูณจำนวนภาพบวกสองแม่เหล็ก แผนการจัดการเรียนรู้ฉบับย่อ แผนการใช้กระดานดำ สถานการณ์ปัญหา ในวันแสดงผลงานวิชาศิลปะของโรงเรียน ปันกับเพื่อนๆ ต้องช่วยกันติดภาพผลงาน นักเรียนลงบนกระดานดำแสดงผลงาน โดยครูให้อุปกรณ์มาคือแม่เหล็ก ปันต้องติดภาพให้ครบทุกแผ่น โดยใช้จำนวนแม่เหล็กที่เหมาะสมในการยึดภาพไม่ให้หลุด อุปกรณ์ ใบกิจกรรม คาดการณ์แนวคิด ผู้เรียนใช้การนับ ผู้เรียนใช้การคูณ ผู้เรียนใช้การบวกลบคูณหารระคน โดยใช้เพียงการบวกและการคูณ ผู้เรียนใช้นิพจน์พีชคณิต